ราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ วิทยาเขตสลวงขี้เหล็ก อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ และมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ รวม สามพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เกษตรผสมผสานตามแนวพระราชดำริ และร่วมมือกับมหาวิทยาลัยหลายแห่งในภูมิภาค มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์เปิดสอนทั้งระดับปริญญาบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต และมีโครงการบริการวิชาการเพื่อส่งเสริมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ได้ให้โอกาสทางการศึกษาและพัฒนาการศึกษาในท้องถิ่น โดยประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวิชาการสากล หลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสว่างผู้พัฒน์วิบูลย์ที่ปรึกษาที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพร้อมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือแปดแห่งเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึก ในโอกาสทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือ